สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกกำลังใจนะคะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่1เมษายนถึง15เมษายน 2562นะคะ ชาวราศีพฤษภดูตามชาร์ตนะถ้าใครยังไม่ทราบว่าตัวเองอยู่ราศีอะไรอาจารย์ตั้งชาร์ตไว้อยู่สีเขียวเนี่ยดูเลยนะคะว่าราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิด14พฤษภาถึง13มิถุนายนนะคะก็จะเป็นชาวราศีพฤษภนะคะและอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ค่ะโอเคอาจารย์จะ ขอสับไพ่นะคะเพื่อเลือกไพ่ตำแหน่งตัวแทน นะความรู้สึกสถานการณ์ ของชาวพฤษภและคนรักเป็นยังไงนะคะขอใช้ไพ่ ออราเคิลจุดเทียนนะคะ ใบนี้เป็นของชาวพฤษภนะคะตัวแทนพฤษภว่าคิดยังไง คือเป็นไพ่ตัวคุณเลยนะคะอันนี้เป็น ไพ่ตำแหน่งคนรักของพฤษภนะคะ ขอเปิดไพ่คนพฤษภก่อนนะ เป็นไพ่งัดข้อนะคะ ส่วนฝ่ายคนรักเนี่ยเป็นไพ่ การแสดงความสามารถในการเหมือนลักษณะของการเล่นมายากลแต่ไม่ได้แปลว่าจะ หมายถึงการเล่นมายากลนะมันแปลว่าคุณอาจจะ คนรักของคุณเป็นคนที่มีความสามารถก็ได้นะคะเห็นไหมคะเขาทำอย่างเงี้ยเล่นไอเนี้ยที่ เล่นไฟอะค่ะที่ทำให้ ไฟไม่หล่นลงกับพื้นนะคะก็การสลับปรับเปลี่ยนคือเป็นคนที่มีความสามารถคล่องตัวสูงคนรักของพฤษภนะคะ หรือถ้าแปลความรักอาจจะแปลในการมีหลายคนสลับ รถไฟไม่ชนกันก็ได้นะมันก็จะแปลอย่างนั้นได้ด้วยคนรักของพฤษภเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่านะเราก็ต้องมาใช้ไพ่ขยายกันดูนะคะว่าจริงไหมนะคะอ่ะดูคนพฤษภก่อนค่ะแล้วกันความรู้สึกความ รักของคุณสถานการณ์ ตอนนี้เป็นยังไงอยู่นะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะ ความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกก่อนความรู้สึกความรัก ตอนนี้คนพฤษภเป็นยังไงอยู่นะคะความรู้สึกของคนพฤษภนะคะ ได้ไพ่อัศวินเหรียญนะคะ ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ ได้ไพ่อัศวินไม้เท้า ได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ ได้ไพ่10เหรียญค่ะ ดูฝั่งคนรักของพฤษภบ้าง ได้ไพ่อะไรขยาย The Moon Justice The World The Sun 8ถ้วย ค่ะ ดูจากฝ่ายพฤษภก่อนนะคะ พฤษภเนี่ยขึ้นไพ่งัดข้อ มันแปลความขัดแย้งนะคะ ความขัดแย้งนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ อาจารย์มองมีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันได้ มีการปะทะอะไรบางอย่าง อาจจะไม่ได้แปลว่าทำร้ายอะไรกันนะ มันอาจจะขัดแย้งหรือปะทะในเรื่องของวาจาอารมณ์มากกว่านะคะ เป็นลักษณะที่ชาวพฤษภตอนนี้หรืออีกมุมหนึ่ง พฤษภอาจจะอยากต้องการรวมพลัง นะคะ การทำให้ ความรักที่มีปัญหาเนี่ยรวมตัวกันหรือกลับมาดีขึ้นก็ได้อีกความหมายหนึ่งนะคะ เพราะไพ่ขยายความรู้สึกของคุณมันออกมาดีอ่ะ อาจารย์จะมองว่าไอ้ความขัดแย้งที่เป็นประเด็นอยู่เนี่ยระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจารย์มองว่าชาวพฤษภ ยอมนะยอมที่จะเป็นฝ่ายแพ้ก็ได้นะคะ ก็คือไม่อยากที่จะ เอาเป็นเอาตายในเรื่องของความคิดเห็นที่มันขัดแย้งกันฉันต้องชนะลูกเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไป ดูจากไพ่ใบนี้สิคะ ไพ่ อัศวิน Knight of Pentacles เนี่ย มันแปลว่าชาวพฤษภเนี่ย นะคะ นิ่งแล้วอ่ะ ยอมแล้วอ่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ มันเป็นไพ่ ธาตุดินนะคะ เป็นไพ่เหรียญ ก็ประจำราศีพฤษภพอดี หรือจะแปลว่าได้ ไพ่ประจำลัคนาตัวเอง ธาตุของตัวเองคือธาตุดิน นะ ก็แปลว่าชาวพฤษภเนี่ย นิ่งแล้ว ผมยอมแล้วนะ ฉันยอมแล้วนะ ฉันยอมให้คุณแล้ว อะไรประมาณนี้ ถ้ามีปัญหาอะไรคือ คุณพร้อมที่จะให้อภัยหรือคุณเป็นฝ่ายที่จะ นิ่งเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์ความรักเนี่ยมันไปต่อได้ นะคะ หนึ่งไม้เท้าก็คือการประคับประคองไปถึงเป้าหมาย การปีนป่าย เห็นไหมผู้ชายคนนี้ ปีนไปถึงยอดเสาแล้วก็ไป มีอะไรพวงมาลัยดอกไม้ปักอยู่ที่หัวเสาแล้วอ่ะ มีริบบิ้นผูกระโยงระยางมันแปลชัยชนะความสำเร็จนะคะ เป็นพลังแสงอาทิตย์เห็นไหมคะ ที่สาดแสงอยู่บนเนี้ย มันแปลว่าคุณไปถึงเป้าหมายถึงจุดสูงสุดของความสัมพันธ์แล้ว ชาวพฤษภอ่ะไปถึงจุดนั้นแล้วนะคะ แล้วก็ อัศวินไม้เท้ามันแปลว่าคุณก็ยังพร้อมที่จะ เดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันแบบดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แม้ว่านะคะไพ่ราชินีพระจันทร์เข้ามาขยายเนี่ย นะแม้ว่าอาจจะมีปัญหาของช่วงที่ผ่านมาคุณก็คงจะ ไม่เข้าใจกันบ้างแหละในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะมีเรื่องของ รักซ้อนเรื่องของมือที่สามที่เผอิญเข้ามาไม่ว่าจะเป็นชาวพฤษภเองที่เป็นคนไปก่อเรื่องไว้ในเรื่องของความสัมพันธ์ลับๆหรือคนรักของคุณไปก่อเรื่องไว้ นะคะอาจารย์ก็มองว่าไพ่10เหรียญไพ่เต็ม10ใบเนี้ย10เหรียญเป็นไพ่ความสุขเป็นไพ่เฉลิมฉลอง หญิงชายคู่นี้กำลังดื่มแชมเปญกัน การเฉลิมฉลองความรักที่ บ่งบอกที่จะเคียงคู่กันละที่จะสร้างอนาคตร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นชาวพฤษภคิดอย่างนี้นะคะตอนนี้และเป็นอย่างนั้นอยู่คุณก็ไปดูว่าแล้วฝ่ายคนรักคุณละเขาคิดเหมือนคุณหรือเปล่า เขาเป็นยังไงอยู่นะคะ แต่พอเรามาดูฝ่ายคนรักของพฤษภ อาจจะคิดสวนทางกับพฤษภอยู่ พฤษภจริงจังจริงใจยอมทุกอย่างแล้วก็พร้อมที่จะ ใช้ชีวิตร่วมกันที่ไพ่10เหรียญใบนี้นะคะแต่คนรักของชาวพฤษภ คิดอีกแบบหนึ่งนะอาจารย์มองนะคะ ดูจากหน้าไพ่ใบนี้ นะคะ แปลว่าการบริหารจัดการนะคะอาจจะแปลในแง่ของ มีคนรักสแปรไว้อะมี คบหรือดูใจใครอยู่หลายคนก็ได้ซึ่งเขายังไม่ได้ ตัดสินใจเลือกคนพฤษภเหมือนที่ คนพฤษภเลือกไง อาจารย์มองเขายังพยายามที่จะดูว่าคนไหนที่มันเด่นที่สุดหรือดีที่สุดสำหรับเขาอยู่อะค่ะ เขายังไม่ได้ตัดสินใจทุกอย่างยังมืด นะคะ The Moon ทุกอย่างยังมืดยังมัวยังอึมครึมในใจเขาอยู่เลย นะคะไพ่ Justice นะคะอาจารย์มองเขาก็พยายามชั่งน้ำหนักอะ เนี่ย นะคะระหว่างคุณกับคนอื่นที่เขามองอยู่ว่าแล้วตกลงเขาจะเลือกใครอะเขาก็ถือว่าเขามีดีเขาสวยหรือเขาหล่ออย่างเงี้ยเขาต้องเลือกเยอะหน่อยนะคะเขาต้องการคนรักที่ หนึ่งนะหน้าที่การงานโดดเด่นมีความมั่นคง support สเปสปอนเซอร์ คุณต้องสปอนเซอร์เขาได้อะไรประมาณนี้นั่นคือคนรักของพฤษภ คิดเรื่องการดูแล คิดเรื่องความรับผิดชอบคิดคนที่มีหน้าที่การงานดี นะคะเขาก็จะมองประมาณ เนี่ยเหมือนเขาตั้งสเปคนะอาจารย์มองคนรักของพฤษภ ตั้งสเปคไว้สูงแล้วทีนี้ความสัมพันธ์คุณกับเขามันก็ยังไม่ชัดเจนไม่งั้นคงจะไม่ขึ้นไพ่ของการ เขาเรียกว่าเล่น ลูกไฟอะนะคะลูกไฟมีอยู่3อันเล่นเพื่อจะประคับประคองไม่ให้ อันไหนที่มันจะ ร่วงหล่นลงพื้นเลยเขาก็กำลังจะ ประคับประคองไป ตลอดรอดฝั่งทั้ง3คนนั่นคือคนรักของพฤษภนะอาจจะกำลังคือเขาก็ยังไม่ได้อยากจบกับคุณทันทีแต่กำลังจะเลี้ยงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยดูว่าใครดีที่สุดเขาก็จะเลือกคนนั้นนะคะแล้วโดยเฉพาะไพ่ปิดใบนี้เป็นไพ่8ถ้วยนะมันเหมือนความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะต้อง ถึงขั้นต้องจากกันอะเดินกันคนละเส้นทางอะ อีกฝ่ายก็ชอกช้ำไปเดเห็นไหมฮะถือผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตา อีกฝ่ายก็เดินจากไปแบบไม่หันหลังกลับมาเลยอะนะคะอาจารย์ก็ต้องแปลว่าความรักความสัมพันธ์ชาวพฤษภ โทษทีค่ะชาวพฤษภนะคะกับคนรักเนี่ยค่อนข้างจะ ไม่ลงรอยค่อนข้างจะอยู่คนละขั้วคนละความคิดเห็น นะคะคุณคิดอย่างเขาคิดอย่างนะคะคุณคิดมั่นคงคุณคิดสร้างอนาคตนะคะพฤษภ คุณคิดจะลงหลักปักฐานกับเขาคุณพร้อมที่จะให้ความรัก ความ หวังดีอะไรกับเขามากมายเหลือเกินคุณหยุดอยู่ที่เขาแล้วไพ่อัศวินเหรียญแต่เขาสิไม่ได้หยุดอยู่ที่ตัวคุณ นะอาจารย์แปลจากหน้าไพ่ นะคะก็คืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะเป็นดวงภาพรวมนะ อาจารย์ก็จะบอกว่าเขาไม่ได้หยุดที่ตัวคุณเขากำลังจะเดินจากคุณไป นะคะความหมายก็จะประมาณนั้นนะนี่ก็คือ ในแง่ของคนรักของพฤษภนะคะ เรามาดูตำแหน่งสรุปความรักความสัมพันธ์อันจะเกิดขึ้นภายใน15วันนี้ สรุปความรักความสัมพันธ์เป็นยังไง ไพ่ขึ้นไพ่ The Fool ขึ้นไพ่8ดาบ9ถ้วยราชินีถ้วยแล้วก็เป็นไพ่7ดาบ อาจจะยังวังวนไม่จบ นะคะ ความรักนะคะ The Fool นะคะถึงแม้จะหายจากกันไปเลิกกันไปมีปัญหายังไงก็ยัง control ความรัก control ความต้องการของหัวใจที่จะ ประคับประคองให้มันไปต่ออยู่นะคะ แต่ไปต่อแบบไม่เข้าใจกัน อีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามจะดูแลเอาใจใส่อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะพยายามที่อยากจะเป็นตัวของตัวเองสูงโลกส่วนตัวสูงอยากจะอยู่เงียบๆไม่อยากให้เข้ามาถึงตัวมากหรือวุ่นวายจู้จี้จุกจิกก็จะแบบประมาณ หงุดหงิด ใส่กันก็ได้นะคะ9ถ้วยมันแปลว่า ยังอยากสังสรรค์กับเพื่อนๆยังมีสังคมอยากปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะคะ เพราะนั้นความรักเนี่ยนะสถานการณ์อาจารย์มองว่าค่อนข้างจะไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะแม้ว่าชาวพฤษภจะตั้งใจจริงแต่คนรักคุณยังไม่นิ่งอ่ะเขายังออกเที่ยวออก เขาเรียกเที่ยวราตรีก็ได้หรือยังต้องการสังคมเพื่อนค่อนข้างเยอะมากกว่าที่จะหยุดอยู่ที่ตัวคุณนะคะสถานการณ์ความรักนะคะแต่คุณหยุดอยู่ที่เขาแต่เขาไม่ได้หยุดอยู่ที่ตัวคุณค่ะคนพฤษภ คุณอยากมอบถ้วยมอบความรักความ ภักดีให้เขาแต่เขาสิเป็น7ดาบเลยเห็นไหมคะ คุณนั่งมองที่เขามีคนอื่นคอเคลียร์อยู่เห็นไหมคะว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกคุณ เขายังมีคนอื่นอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าเขาหรือคนใหม่เข้ามาก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นสถานการณ์มันยังอยู่ในช่วงของอึมครึมช่วงของความไม่ชัดเจนนะคะใน ภายใน 1-15 วันเนี้ยก็จะแปลงั้นนะจะบอกว่าจบมันก็ไม่จบอ่ะ มันเหมือนเป็นคู่กรรมกันที่จะต้อง ชดใช้กันไปอีกนานอยู่อาจารย์มองนะคะมันยังไม่ได้ว่าจะจบง่ายๆอ่ะนะคะนั่นก็คือตำแหน่งความรักความสัมพันธ์นะคะคุณก็ลองไปปรับใช้นะถ้ามีปัญหาอยู่งี้ว่า คุณควรจะทำยังไง นะคะคุณควรจะ บริหารจัดการยังไงนะคะที่จะ ให้ชีวิตรักชีวิตคู่ นะของคุณสองคนดีขึ้นนะคะเรามาดูความรักของคนโสดแล้วนะคะ เป็น7ไม้เท้า Page of Wands 9ดาบ The Sun ค่ะ5ดาบค่ะ ไพ่คนโสดนะคะไพ่7ไม้เท้าอาจารย์มองคุณพร้อมที่จะฝ่า วงล้อมของไม้เท้าอีก6อันที่มันตั้งรับอยู่ นะ คุณต้องการ ชีวิต ที่มันโอเคดีขึ้นกว่านี้ นะคะคุณต้องการออกมาจากจุดๆนั้นแล้วนะคุณกำลังจะก้าวข้าม ประตูแล้วก็ลงบันไดออกไปสู่โลกภายนอกแล้วค่ะนะคะเพราะนั้นความรักคุณก็แปลว่าคุณไม่กักขังตัวเองอีกต่อไปแล้ว นะคะคุณไม่อยากโศกเศร้าอีกต่อไปไพ่9ดาบนะคะ Page of Wands คุณต้องการมีมิตรภาพใหม่ๆความรักดีๆที่จะก่อเกิดขึ้นซึ่งอาจารย์มองว่าคนโสดจะสมหวังซะด้วยเพราะมีไพ่ The Sun นะคะถึงแม้ว่าสมหวังนี่ก็อาจจะไม่ถึงขั้นต้องมั่นหมายแต่งงานเนาะยังมีไพ่5ดาบขยายอยู่มันก็แปลว่าอาจจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปอีกสักพักนะคะ อย่างน้อยก็เปิดใจคุยกันไปก่อนนะคะแล้วดูว่าเรากับเขาเข้ากันได้ไหมนะคะค่อยว่ากันนะคะ โอเคนะคะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ